จุงกาเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ศิวะ ศรีแก้ว พร้อมคุณพ่อพาทุกท่านมายังท้องทุ่งนาครับบรรยากาศยามเย็นๆข้าวกำลังตั้งรวงอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งก็หลายๆที่นี่ก็เริ่ม จะตั้งท้องตั้งรวงกันเยอะมากมายต้นข้าวก็สูงๆนะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดกับคุณพ่อกับเหยื่อของไส้เดือนครับ เบ็ด35คันกับบรรยากาศยามเย็นๆเสียงรถตัดหญ้าเสียงคนตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เนาะ ลองดูครับเพราะว่านานๆที่จะมา พร้อมคุณพ่อที เดี๋ยวจะลองไปใส่ดูครับ เบ็ดก็มีชำรุดมีหายกันบ้าง ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะ45 50คัน60คันอะไรเงี้ยครับ ของเรามีแค่35แค่นั้นเองครับหากินตลอด ขอพักแป๊บนึงครับ และก็ที่ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะใส่กันไปเรื่อยๆครับ น่าจะถึงค่ำอยู่ช่วงนี้ เนาะติดตามกันต่อครับผม วันนี้มาใส่เบ็ดกับคุณพ่อครับ มาลองดู ใส่เร็วไม่ได้ เดี๋ยวพวกปลาหมออะไรที่กินเร็วก็เลยมาช่วงค่ำๆหน่อย ติดตามลุ้นกันครับผม ใส่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครับมืดค่ำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวกลับไปกินข้าวกินปลา แล้วกลับมาใหม่ครับ แต่ที่เห็นถือๆนั้นไม่ใช่เลยครับเหยื่อหมดก่อนครับผมเหลือตั้ง11คันเดี๋ยวต้องหาเหยื่ออื่นมาใส่ครับ ติดตามกันต่อครับว่าจะเป็นเหยื่ออะไรฮะ และนี่ก็คือเหยื่อของเราในวันนี้ครับลองใส่เหยื่อดักแด้ดูครับหลังจากที่คุณแม่สาวใหม่แล้วก็มีดักแด้เยอะมากมาย ก็เจียนมาสักหน่อยหนึ่งครับเอามาลองใส่เบ็ดดู ถือไปเลยซึ่งก็ ไม่เคยลองนะครับก็เลยอยากจะลองดูว่าจะมีกินจะมีติดกันหรือเปล่าเนาะ ประเดิมด้วย11คันนี่นะครับ โอเคประเดิมด้วย2คันแรกก่อน พร้อมแล้วก็ไป เหลืออยู่11คันครับเดี๋ยวลองเป็นเหยื่อ ดักแด้ดูครับ11คันกับ24คันครับเป็นเหยื่อไส้เดือนดูครับว่าจะเป็นเช่นไร มาลองดูกันครับรอบแรกของเรา โอเคครับผม ปากใส่นี่ เบ็ดคันสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวพยายามดูฝั่งนู้นครับกับเหยื่อไส้เดือนว่าจะเป็นเช่นไร ไปกันครับผม แล้วครับผม ตัวแรกของเรา เป็นปลาช่อนนะครับนี่
ชนครับชน
นะ ครับ
น้ำเนาะ มีด
นี่ครับผม ตัวนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะพอหมดก็จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อของดักแด้นะครับ ตอนนี้เหยื่อไส้เดือนนับแล้ว1แต้มครับผม นี่ฮะ นี่ครับ
ใส่ดักแด้โต
ใส่เป็นเหยื่อดักแด้ต่อนะครับ เอาละฮะ โอเคครับผมติดตามกันต่อครับ ชบ ไป
โอ้ปลาดุกปลาดุก
เป็นปลาดุกครับ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับผม นี่ เกือบไป นี่ครับ
นิดนึงนะ
นิดนึง นะ
เดี๋ยว
มาเซอร์ มาครับ ตัวที่สองค่ำคืนนี้ครับผมเป็นปลาดุกครับ เอาละ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ ขอใส่เหยื่อก่อน นี่ครับอาจจะต้องเป็น เหยื่อเหมือนเดิมหรือมั้งเนี่ย แซมด้วยนี้ด้วยเหรอ เอาละโอเคครับผม ติดตามกันต่อ
กดเลย
นี่ครับคืนนี้ได้2ตัวครับช่อนหนึ่งดุกหนึ่ง เดี๋ยวไส้เดือนครับ วันนี้ติดตามกันต่อครับ เป็นชุดไร เข้ามาสู่ช่วงเช้าแล้วครับ วันนี้มายามเบ็ดกันเลยครับผมมาดูกันว่าเหยื่อของ ไส้เดือนหรือว่าเหยื่อของดักแด้เนี่ยอันไหนจะคือกว่ากันเนาะ ไปกันเลยครับผม นี่เป็นเหยื่อของดักแด้ที่ใส่เมื่อคืนนะครับ เอาละเว้ย เอาละเอาละอะไรมาครับทีเลยครับ นี่ตัวแรกแหกมัน เอาละครับโอ้ เหยื่อดักแด้ครับ โอ้ ทางนี้ไม่มีครับผมทางนี้ไม่ติดไม่ติด นี่ครับผม เหยื่อยังอยู่ครับ เอาละ ใช้ได้อยู่ผมใช้ได้ครับ เป็นตัวเล็กตัวน้อย นี่ครับกินลึกด้วยโอ้โหสงสัยต้องตัดแล้วก็ อันนี้แหละฮะ ตัดแล้วก็ใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยเอานี้ออกครับผมโอเคไปกันต่อไปกันต่อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือคันไปสุดท้ายแล้ว ได้อันแรกและอันสุดท้ายดูดิครับ มีขยับครับผม ดู โอ้โห ลุ้นจนเหนื่อยครับ เอา มา โอ้ นี่ครับผม เป็นไงล่ะครับ เหยื่อของ ดักแด้ครับผมนี่ ได้มาแล้วครับมันๆพอได้อยู่ครับผม แต่ข้อเสียก็คือว่าพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเหยื่อมันจะหมดเร็วครับ นี่ฮะ พอประมาณ คันเบ็ดแรกก็คันเบ็ดสุดท้ายครับผมรอบนี้ เกือบไม่ได้แล้วเชียวครับมาแล้วฮะไปกันครับผม จะไปปลดก่อน เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม บ่หมานเท่าไหร่ครับ2ตัวเมื่อคืนก็2ตัวแสดงว่า รอบนี้เหยื่อดักแด้กับเหยื่อไส้เดือนเท่ากันนะครับ เมื่อวานได้ปลาดุกกับปลาช่อนเนาะวันนี้ได้ปลาช่อน2ตัวครับกับเหยื่อดักแด้เมื่อคืนเหยื่อไส้เดือนครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองดูกันต่อไปว่า เหยื่อไส้เดือนจะมีกินอีกไหมเนาะในที่ต่อไปแล้วกันครับ